สวัสดีครับ คุณยายนางครับ
ค่ะดีจ้า
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับผ่านมาทำคลิปแถว นี้พอดีครับแถวอำเภอภูสิงห์เนาะครับก็มาเจอคุณยายคำนางครับท่านผู้ชม
ผู้หญิง เออ จ้า
ยายนาง
ครับก็แต่คนแถวบ้านเราก็เรียกว่ายายนางเนาะ
จ้า
ครับ คุณยายนางเองก็เคยเล่าคลิปให้เขยอีสานใต้นานแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
ไม่ได้เจอกัน
เจอกันในเจ๊จูแต่กันเห็นหน้าเลยโอ้โห
เกือบปีแล้วเนาะยายเนาะ
เออพี่ก้ายเห็นมา
ครับตอน
เห็นมาพี่ก้ายว่ามา
ล่าสุดที่มาหายายนั่น ยายป่วยพอดีที่ว่าเสียงแหบๆเนาะ
เออช่วงนั้นเออ
ยายว่าเว้าฝันบ่ได้เพราะว่าเสียง
เสียงแหบ
แหบ
ว่าบ่ได้ก็บ่ฝันนำละไอ้ถ้าจะไอ้หลายเลยถ้าจะไอ้เลยบ่ได้ฝัน
ครับ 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 ไอ แม่นครับแล้วงวดที่ผ่านมาก็ได้ฝันหยังบ่ครับคุณยาย
บ่
อ๋อ
เคยฝัน
คือถ้าคุณยายบ่ได้ฝันหยังนี่คุณยายก็บ่ได้เว้าแม่นบ่ครับ
บ่ได้ว่าบ่ได้ซื้อเลยล่ะ
อ๋อแต่
คัน ฝันเจ้าของจังซื้อ
อ๋อ
คันเจ้าของบ่ฝันบ่ต้องซื้อ
แม่นแม่นครับแล้วที่ผ่านมานี่เวลาฝันนี่ซื้อเลข
เออ
ถูกบ่ครับเวลาฝัน
ลางเทื่อมันก็ถูกลางเทื่อก็หะ
อ๋อฮะ
หากาบ่เป็น
อืม
กาบ่เป็นมันก็บ่ถึงนะลูกเขาก็กาแม่นบ่
ครับคือ
เขาเลี้ยงลงมา
มีถูก
เฮาถือแต่ตรงมัน
คือมีถูกแหน่บ่ถูกแหน่แม่นบ่ครับสลับ
ถูกบ้างบ่ถูกบ้าง
สลับกันไปแม่นบ่ครับอ๋อครับครับ
จ้า
แล้วมื้อนี้คุณยายมาเฮ็ดหยังครับมาเลาะไกลแท้
ยายบอก
ครับ
สิมาเล่นกับเพื่อน
อ๋ออ๋อนี่เป็นเพื่อนกันบ่ครับ
เพื่อนกัน
ครับ
เพื่อนกันตั้งแต่มาอยู่อำเภอภูสิงห์ แต่คนวันไหนว่าหูมาเจอกันอยู่ตรงนี้
อืม ครับอ๋อก็เลยมาเที่ยวบ้านเพื่อนเนาะ
มาหาเพื่อนพูดแบบบ้านทุกคน ก็แขนก็หักแอวก็หัก
ครับ
หางก้มมาจังซี่ทีละก้มมา
ครับ
อย่ามาหาหมู่แต่
อ๋อ
แม่พ่อมาได้แต่เพิ่นไปบ่ได้ก็วืนมา
ครับ ครับ
เจ้าหาเทือมาหอดนี้
อืมครับก็คือฮอดหมู่ก็เลยมาเที่ยวหาเนาะ
คือหอดหมู่ กันมาหากันกัดกันขึ้นมา
<laughs> หมู่ก็ดีใจเนาะคุณยายเนาะ
กันเห็นหน้าคนดีใจ
ครับ
กันเห็นมากันมาด่า
ครับ
มากันมาคนด่าแม่นี่ล่ะเขาเป็นคนด่าแม่
อืม ครับครับ
เออ
พอดีเลยมาเจอเขยอีสานใต้พอดีเนาะ
จ้า
คุณยายจำผมได้อยู่เนาะครับ
จำได้อยู่แต่
เห็นเห็น
ว่าจำหน้าได้แต่ว่ารู้ชื่อ
ครับเห็นหน้าปุ๊บคุณยายว่าจำได้เลยเนาะ
เออจำได้
แต่ลืมชื่อ
ลืมว่าหูจักคือ
ครับครับ
เออ
โอเคครับ
ผู้ใดก็สั่งว่าใจหูอยู่ว่าคนหูอยู่ได้คนแต่มันเป็นผู้ใด
ครับ อืม แล้ว
ก็มาใกล้ๆมันเห็นอยู่
ครับ
หูอยู่
แล้วช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงบ่ครับคุณยาย
ก็พออยู่
ก็คือสุขภาพดีอยู่เนาะ
สุภาพดีบ่เจ็บบ่ไข้เจ็บบ่มีไข้มีหนาว
ครับครับ
ว่าได้ว่าได้ลูก
อืม คุณยายแล้วงวดนี้คุณยายบอกผมว่าคุณยายนางฝันแล้วเนาะครับ
จ้า
เดี๋ยวให้คุณยายนางเว้าความฝันให้ ลูกหลาน FC ฟังเนี่ยเนาะครับ
จ้า
คุณยายนางฝันเห็นหยังแน่ครับ
ยายยังฝันเห็นผู้สาวเอาเงินมาให้
ครับ
วัดยายแป้นั่นยายว่ามันสิมีเก้าเกตคนเฒ่าก็มีเก้าเกตเนาะ
ครับ
เงินก็เกตบาทก็แป้ใจผู้เฒ่าเกตบาทเลย
อืม อืม
คนแป้
ครับครับ
เออแป้แม่ว่าจังซี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าสิไปบ่ไปก็บ่รู้
ผู้เฒ่านี่เป็นผู้ใดครับคุณยายผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับ
อุ้ยผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
เรื่องผู้หญิง
เพิ่นยังอยู่บ่ครับ
คนตายแล้ว
อ๋อ
คนตายแล้วก็สิว่าเก่า
ครับครับคนตายก็มีเลขศูนย์บ่ครับ
แต่แม่น่ะว่าบ่มีศูนย์ แม่เอาโตมันเลยล่ะว่าผู้เฒ่าก็มีเก่าแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
เงินก็เก็บวันสินะนาง
อ๋อยายก็เอา97
อ๋อ
เออ
คุณยายว่าน่าสิเป็น 97แล้วเพิ่นตายตอนอายุจักปีครับผม
แม่น 80 87
87
เออ
อ๋อ คนตายตายตอนอายุ87ปี
นี่แหละแม่คิดว่ามันถึง
<laughs> ครับครับอันนี้ตีแบบง่ายๆเลยแม่นบ่ครับผม
เออที่แบบง่ายๆแต่ว่าสิจังได๋บ่ฮู้แม่แปลไว้จังซี่ หรือสิไปคือลูกว่าก็บ่จัก
อืม ครับครับ
เออ
อืม
อันตั้งแต่ตายไปนี่ฝันเห็นเขาดูบ่
บ่เคย
เทื่อแรก
บ่เคยเรื่องนี้ที่แรก
อืม
อ๋อ
คันแม่บ่ฝันแม่บ่ซื้อก็มา
ครับ คุณยายนางบอกว่าสิซื้อลอตเตอรี่อยู่แม่นบ่ครับ
แล้วคุณยายเงิน7 บาทนั้นเป็นเหรียญอะไรบ้างคะยาย
ที่เพิ่นเอาให้
มีแต่เหรียญบาท
มีเหรียญบาท 7
มีแต่เหรียญ
เออ
เหรียญ
มีแต่เหรียญบาทเหรียญโตลูกว่ามันสิเป็นหยัง
หรือว่า
17น้ำ7 บาทเออมีแต่เหรียญบาท
71 71บ่คุณยาย
ก็ว่าโหจะเป็นเอา
ที่
เอา 17เนาะ
แม่นว่าไม่เจ็ดเออ
ครับที่เสี่ยวคุณยายตีให้
เอา 17 นะ
ที่หมู่คุณยายตีให้เมื่อกี้
ค่ะ
คนที่จังได๋
71
เพราะว่ามีแต่เหรียญบาท7 เหรียญ
ครับ
ค่ะ
97
กับ 17
เอาเงิน
ครับ 71เนาะคุณยายเนาะ
เอาเงินมาจะเอาเงินให้เอาเงินเพิ่นว่าเงิน
อ๋อเหรียญบาทหมดเลย
อืมแล้วเพิ่นเอาเงินให้คุณยายนี่คุณยายขอเพิ่นบ่ครับ
ค่ะ
บ่ได้ขอมึงว่านี่กูจะเอาเงินให้มึง
ครับ
เอาเงินมึงมากูจะเอาเงินให้มึง
อืม
อ๋อ
เอาเงินไปเอาเงินเดือนไปมึงให้
ค่ะ แล้วตอนมีชีวิตอยู่นี่ลึงกันบ่สนิทกันบ่คะ
ก็ถึงกันอยู่
อ๋อ
เออ
เป็นหมู่ฮักกัน
เออเอิ้นเพิ่นเป็นแม่
อ๋อเอิ้นเป็นแม่เอิ้นยายเอิ้นเขาแม่
เออ เอิ้นเขาแม่
ตายนานหรือยังคะยาย
อ๋อ
แต่นานแล้ว
อืม
คำว่าฝันว่าซื้อกับว่าเสียว่าซื้อ
อืม
อ๋อเสียชี
ซื้อให้เสียเงิน
แต่ว่าตั้งแต่เขาตายไปเนี่ยเป็นเทื่อแรกที่คุณยายฝันอ๋อ
นี่แหละเธอแรกเออ
ค่ะ
วันนี้คันแม่ฝันวันนี้ โอ้ยกูคันตีนกูคันตีนกูถือเงินวะแน่
อืม
กูว่าเคยได้เงินหน้าคันตีนว่าจะถือมันก็เสียเงินไม่ดี
ค่ะ
แต่รอบนี้มั่นใจแม่นบ่ครับคุณยาย
แม่ ว่าแต่ลูกแม่เองมันยังบอกให้ฟังว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่
บอกแห้งแน่ครับยายบอกแห้ง
<laughs> เว้าแห้งๆเลยค่ะ
แต่ลูกสาวแม่เอง แม่ยังบ่ทันบอกให้ฟัง
ค่ะยายจะเก็บไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
อ๋อ
สิไปซื้อลอตเตอรี่เจ้าของ
ค่ะ แล้วถ้าไปซื้อลอตเตอรี่นี่จะเอาตัวใดคะ
แม่จะเอาเก่าเก็บ
เอา 97 อ๋อคุณยายชอบ97
ตัวนี้ล่ะที่คุณยายบอก
ได้
แต่คำแก้วก็ตีให้เพิ่มอีกหางหนึ่งก็คือ17เพราะว่าเหรียญบาท7เหรียญ
จ้ะ
หนูก็เลยตีเพิ่มให้เนาะคุณยายบาหามันมาเลขปริศนาจังซี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ บ่ฮู้ได
ค่ะเพราะว่า
ของบ่มีหากเนาะ
มันเหรียญบาท7เหรียญนะเนาะค่ะหนูก็เลยเอา17ให้
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ เอาอายุเขานำบาหาออกอายุเขาเนาะ
เออ
87ปีก็087
คนตาย
เอาแบบง่ายๆ
ค่ะ ค่ะเขาเจ้าตายไปแล้วเนาะค่ะเขาเจ้าเป็นหยังตายคะยาย
เขาป่วย
ป่วย
ป่วย
อ๋อ
คุณยายได้ไป
แต่บ่ได้ไปงานศพ
ร่วมงานบ่ครับบ่ได้ไป่เนาะ
บ
คนบ้านเฮาบ่ยายหรือคนทางใดคะ
คนแถวหมู่เฮานี่ล่ะจะเป็นผู้ใดแต่บ่ฮู้คนฮู้แต่ว่าเขาตาย
อ๋อคน อืม อืมแต่รู้ว่าเขาอายุ87ปี
เออฮู้แต่เขาตาย
ค่ะ
เอิ้นเขาแม่บ่ครับ
ค่ะ
เออแม่
อ๋อก็
ค่ะ
น่าสิเสียไปหลายปีแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณยายนางปีนี้ก็อายุหลายแล้วเนาะ
จ้า
อันนี้ค่ะคุณยายถือเลขให้ FC ดูอ่ะตั้งนี่
นี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือเลขของคุณยายนางครับ คุณยายนางก็เล่าตามเหตุการณ์ที่คุณยายฝันเนาะครับฝันว่าคนตายครับท่านผู้ชมครับเอาเงินมาให้เป็นเงินเหรียญบาทครับเหรียญบาทโบราณบอกครับคุณยาย
จ้า เลี้ยงหลานเฮาจังซี่แหละลูก
อ๋อเหรียญบาท
เออ
บ้านเฮาน้อยๆ
ปัจจุบันเราครับ
จ้า
ก็คือคุณยายตีเลขเอาก็คือ97ครับคนแก่ก็9 7บาทก็7เนาะคุณยายตีแบบง่ายๆแล้วก็มี17ด้วยครับท่านผู้ชมเป็นเหรียญ1บาท7เหรียญเนาะ
จ้า จ้า
ครับแล้วก็อายุของคนที่ตายนะครับตอนที่เสียชีวิตนะอายุ87ปีครับคุณยายก็เลยเอา0มาใส่กับอายุเป็น087เนาะเผื่อมันออก087เนาะยายเนาะ
จ้า เออวันทางรถไฟพระอยู่นอ
ครับคุณยายบอกว่า
เออ
ครั้งนี้ครับ มั่นใจครับคุณยายบอกครับคุณยายจะซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเพราะว่าคุณยายฝันเนาะเพราะว่าเวลามาถามคุณยายเนี่ยส่วนมากแล้วคุณยายจะไม่ค่อยฝันครับแล้วก็
<laughs>
ถ้าไม่ฝันคุณยายก็ไม่เล่าเนาะคุณยายเนาะ
คนบ่ฝันก็บ่เล่าบ่ฝันก็บ่ซื้อเด้อบ่ฝันเจ้าของ
ครับครับโอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะยายครับขอให้เลขที่คุณยายให้แนวทางกับ
จ้า
FC ในช่องของเขยอีสานใต้ขอให้เลขออกตรงๆเนาะคุณยายเนาะ
สาธ
ครับ
ุ